นี่ขยับไปอีกนะครับ
เอาไปใส่แดดไปก่อนนะคะ
นี่ไปของผมก่อนนะครับ ของผมก่อนแป๊บนึง บอกว่าไปเขา ไปเขาไกลๆ
เขตหนองศรี ท่านสุรพงษ์ ภูตค่ำและคณะนะครับ อำเภอนะครับทุกท่านพี่น้องในพื้นที่ ในอำเภอของเรา ในเรื่องความปลอดภัยการช่วยกัน ในสถานการณ์โควิดปัจจุบันนะครับ ท่าน กราบนิมนต์ด้านหน้าเลยครับพระคุณเจ้าครับ
ใหญ่ตำบลหนองบัวค่ะ
เราไม่เปลี่ยนกำหนดการนะครับเป็นเที่ยงครึ่ง ขอนำเรียนให้หนึ่ง ก็ที่ว่าการอำเภอหนองศรีที่ผ่านมานะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด kalasin เกิดความเข้ามานั่งสถานที่ก่อนมาครับมาครับน้องนุ่งเราเจ้าหน้าที่เรามาครับท่านกำนัน คนสวยๆมาครับ
จะมากินไปกินกาแฟก่อนไป
ครับผม
ประธานมาแล้วแขกยังไม่
เดี๋ยวครับ
โอ้โหมีทั้งแอร์ทั้งพัดลมเลยนะเนี่ยนะ เข้ามาได้ไหม ห้องน้ำพอไหม เอ๊ะทำไมผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายอ่ะ ผู้ชายดูน้อยนะ
กลางนั่นแหละนะไม่ได้
น้ำสูง
ของเล็กๆน้อยๆท่านญาติเขาฝากเจ้าหน้าที่ได้เข้ามา
ค่ารถก็อาคารนั้น
ตัว
110 เตียง
ที่อยู่
เตียงครับน้องก็กระจายกันอยู่ตาม
นี่แห่งที่หนึ่งเรากี่เตียงนะที่หอประชุม
เรา
เต็มตอนนี้เต็มแล้วเหรอ
จริงๆเราว่าจะขยายเป็น100แต่ทีนี้ พอคนป่วยเข้าไปแล้ว
มาเปิดไม่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ พอเราเปิดไปแล้วทีนี้เตียงมาทีหลัง คนไม่กล้าเอาไปวาง ก็เลยเราก็ได้85 85
กับผู้ป่วยไว้ว่า เราต้องรักษาความสะอาดเอง
พบกับปากข่าวเปิดนะครับ แล้วก็จะมอบ เจอไม่ให้ผู้ป่วยเยอะ เจอให้ผู้ป่วยเยอะ
เรารับอะไรที่เราจะจ่ายให้เขานะคะ เสร็จก็จะออกมาข้างนอกประตูนี้ก็จะมาถอดชุดอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็เดินกลับมาอ้อมมาตรงนี้ค่ะ
นี่เราต้องอยู่ตลอดเวลา
ได้ยินค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ไม่มีคน
เราโบกมือบอกเขาโบกมือค่ะ อุ้มอุ้ม อุ้มได้ยินมั้ย ถ้าไม่ได้ยินโบกมือนะ เข้าบอก
หลังจากตอนที่เปิดแล้วเข้าไปในสนาม
บอกอุ้มอีกทีหนึ่งตรงนั้นเนี่ยตรงอาจารย์คะอยู่ตรงมุม
ตรงมุมด้านข้างตรงนี้
ตรงมุมสื่อสารโต๊ะสื่อสาร
อยู่ตรงโต๊ะสื่อสารจ้ะ น้องอ้อลองกดไมค์พูดมาทางนี้หน่อยค่ะ
ฮัลโหล
คือทางโน้นจะมองไม่เห็นครับ
ได้ยินหนูไหม
ได้ยินชัดเลยค่ะน้องอ้อได้ยินสดชื่นชัดไหม
ทางโน้น
พี่ปุ๋มมันไม่ชัดค่ะ มันต้องมาฟังใกล้
ๆมันเบาใช่ไหม
ใช่แล้วถ้านั่งพี่ปุ๋มหนูนั่งอยู่เก้าอี้ได้ยินหนูไหม
ชัดเจนเลยค่ะ ใช่พี่เห็นหน้าน้องอ้อด้วยค่ะ
สวยไหมล่ะ
สวยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะน้องอ้อจะมีคนอื่นด้วยค่ะ คนนี้ไหม ท่านผู้ว่าจะคุยด้วย
วางสายแล้วนะ
เดี๋ยวสิ เป็นยังไงทางนู้นรับชัดเจนไหม
ชัดค่ะ
อ๋อ ดีเพราะว่ากำลังทดสอบระบบนะเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้นี่
ได้ไหมคะ
ผู้ป่วยจะเข้าแล้วนะจะต้องทดสอบไว้ก่อนนะ
ท่านเคยถามว่ารู้ไหมใครคุยด้วย
เอาขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
เคยรู้
พี่ปุ๋ม
เอา
เอาเวลาได้ยังเพราะว่าเดี๋ยว ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวท่านนายกอบจกำลัง
อ๋อไล่ขึ้นไป098
ท่านนายกอบจ ครับท่านครับ รอเวลาครับ
ก็ใช้ในส่วนของทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางสปตเขาก็มาช่วยกัน
อำเภอออกเป็นคำสั่ง ตั้ง คณะ เป็นกรรมการขึ้นมา
ความเสี่ยงเขาบอก ในส่วนของโรงพยาบาลแล้วก็ มันก็จะเป็นตัว รู้เตียงให้เรา
เตียงก็ว่างคนใหม่ก็เข้าไปสำหรับส่งของให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยในโรงพยาบาล
วิทยาลัยการอาชีพ
จะส่งถุงมือไป
ขอให้หายไวๆนะคะ รักและจุ๊บจุ๊บ นะจ๊ะ
ทดสอบหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็คือสั่งงานด้วยสมาร์ทโฟนผ่านแอปนะครับเราได้เขียนแอปขึ้นมาเองนะครับก็คือ ใช้ได้ระยะไม่เกิน100 เมตรนะครับ หายใจว่า มันจะมีกล้องด้วยนะครับ กล้องตัวนี้ผ่านไวไฟนะครับ
เราเข้าสองท่านทันไหม
ก็อยู่ตรงนี้ดูผ่านกล้องก็ได้หรือว่า ดูตรงช่องที่เข้าประตูข้างหลังครับบังคับมือได้เลยนะครับเอาไปไว้จุดนัดพบหรือว่าพูดไมค์นี้ ให้คนไข้เตียงที่หนึ่งเตียงที่สองมารับได้เลยนะครับผม ก็สมมติว่าถึงเตียงแล้ว พยาบาลก็ประกาศว่าคนไข้เตียงที่หนึ่งกรุณามารับของที่หุ่นยนต์ด้วยถ้ามารับแล้วก็วิ่งได้เลยครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่ไม่ต้องถอดแบตนะครับเสียบข้างหลังได้เลยนะครับเสียบตรงนี้เลยครับ เสียบได้นะครับไม่ต้องถอดอะไรยุ่งยากเสียบปลั๊กไฟบ้านธรรมดาครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
ขออนุญาตเพิ่ม ในการ สร้างหุ่นยนต์ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับด้วยวัตถุประสงค์ก็คือว่า
สวัสดีค่ะ หุ่นยนต์วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรียินดีรับใช้ค่ะ
นอกจากที่เราจะเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วนะครับ เรา เรื่องของ safe บุคลากรทางการแพทย์ถือว่าสำคัญเป็นเรื่องของการบริหารจัดการอีกอย่างหนึ่งที่เราต้อง
เสียงเหมือนซีรีเลย
รักษา บุคลากรอันทรงคุณค่าเหล่านี้ไว้ดังนั้นถ้าบุคลากรติดเชื้อก็กำลังหายไปดังนั้นการบุคลากรที่จะเข้าไปสัมผัสในห้องโรงพยาบาลในห้องโรงพยาบาลสนามมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเรื่องที่
กรุณารับของ
ไม่จำเป็นก็คือไม่เข้า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ในการสั่งการนะครับดังนั้น
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ทำจอยเพราะว่าจอยมันมีโอกาสที่จะสัมผัสได้หลายคนแต่เราเขียนแอ
ขอทางให้ฉันหน่อยค่ะ
ปมือถือเนี่ยทุกคนมีมือถือบุคลากรทีนี้ก็ต้องโหลดแอปแล้วก็ให้บุคลากรสอนนะครับ ในการไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เซตไว้นะครับว่าถ้า เราตั้งใจที่ผมคุยงานกับท่านนายอำเภอไว้ก็คือว่าเราจะให้มันวิ่งไปตามเส้นทางตามเตียงตามอะไรต่างๆในกรณีที่ผู้ป่วยที่
เตียงขวามือของดิฉันกรุณารับของด้วยค่ะ
ค่อนข้างที่จะลำบากที่หนักนะครับไม่สามารถที่จะลุกเดินไปเดินมาได้เนี่ย มีความจำเป็นต้องให้สิ่งของพวกนี้เข้าไปใกล้ตัวผู้ป่วยมากที่สุดนะครับ ดังนั้นก็จะพัฒนาไปแต่ว่าตัวนี้ก็คือ เจตนาคือจะ save บุคลากรทางการแพทย์เรานะครับให้ได้ปลอดภัยที่สุดนะครับ
นี่มีตัวนี้แล้วเราไม่ต้องใส่
นี่คือเจตนาที่เราก็จะมอบให้ทาง ท่านผู้ว่าครับแล้วก็มอบที่โรงพยาบาลสนามของท่านนาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อำเภอ
นี่ผลงานของวิทยาลัยนะ ทางวิทยาลัยทำไว้โดยเฉพาะเลย
ก็มีคณะทำงานมีอยู่3แผนกวิชาด้วยกันครับก็มีทีมน้องช่างไฟฟ้า โดยครูคุณสุรเนตแล้วก็ทีมช่างกลโรงงานครูพ่อเราด้วยประมาณ3คน นะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูในวันตอนที่นายเปิดสนามเสร็จแล้วก็เปิดพิธีเปิดเสร็จแล้วเราก็ดูบรรยากาศในการวิ่งของมันครับ
มีชื่อเลยใช่ไหม
NKS ย่อมาจากหนองกุงศรีนะครับ Robot Quarantine Delivery Robot ครับก็คือหุ่นยนต์ใช้ในพื้นที่จำกัด ก็เพิ่มเติมหน่อยทีมงาน
สวัสดีค่ะ
ใช้เวลาทำ4 วันจริงนะครับ
หุ่นยนต์วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี
3 วันครับ ครับ
ยินดีรับใช้ค่ะ
มันจะมีเสียงทั้งหมดเปิดเพลงได้ด้วยนะครับ
เตียงซ้ายมือของดิฉันกรุณารับของด้วยค่ะ เตียงขวามือของดิฉันกรุณารับของด้วยเตียงขวามือ ขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ตื่นแล้ว
มือของดิฉันกรุณารับของด้วยค่ะ
โปรดตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
หุ่นยนต์วิทยาลัยการอาชีพ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ได้เลยครับ
ตัวนี้จะจับไว้หรือเปล่า
ครับคุณหมอ แล้วบางคนใช้เราเล่น บลูทูธได้ บลูทูธได้ ชั้นสองเวอร์ชัน3จะเป็นลักษณะเหมือนคนเลย
ก็ในโดยหลักการการผลิตมันต้องเป็นแบบนั้นครับ
เพราะตอนนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ศรีฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ และท่านรองเจ้าคณะอำเภอหนองกุงศรี พระครูพัฒน์สอนวิธรรม พระมหา ครับผม ที่กำลังเดินทางมานะครับยังมาไม่ถึงนะครับก็ ขออนุญาตได้ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของส่วนราชการประจำจังหวัดนะครับส่วนราชการประจำอำเภอท่าน ในอำเภอหนองกุงศรีนะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า คณะอำเภอฝ่ายธรรมยุทธ์และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอหนองกุงศรี ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งพยาบาลสนามจังหวัด kalasin แห่งที่ 24 อำเภอหนองกุงศรีในวันนี้ สถานที่หอประชุมอำเภอหนองกุงศรีซึ่งเป็นแห่งที่หนึ่งของอำเภอหนองกุงศรี ตามความจุของสถานที่ รวมเป็นเตียงทั้งหมด 85 เตียง แต่สถานการณ์ในปัจจุบันอำเภอหนองกุงศรีพบผู้ติดเชื้อสะสมจำนวน 210 รายอยู่ระหว่างการติดต่อขอกลับมารักษาตัว ที่ภูมิลำเนาอีกจังหวัด2564และได้มีมติให้จัดสร้างโรงพยาบาลสนามอำเภอหนอง
ท่านชานุวัฒน์วรามิตรท่านนายกองค์การบริหารส่วนของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการการ โรงพยาบาลหนองกุงศรีท่าน สาธารณสุขอำเภอนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ท่านผู้บริหารองค์กรบุคลากรทางการแพทย์ ทุกท่านนะครับบรรดาว่าไม่กี่วันก็เต็มแล้วนะตรงนั้นความจุของเตียงเท่าไหร่นะ80ใช่ไหม นะครับก็พอสมควร ในส่วนของ ที่เรียกว่าเรา คัดแยกนะครับผู้ป่วยต่างๆในระดับประเทศพวกเราคงจะเห็นจากข่าว จากสื่อต่างๆไปถึง216คนที่ซ้ำไปนะครับ700ถึง 3,800 เราเนี่ยจำตัวเลขไม่ได้น่าจะอยู่ในราวๆ 3,700 3,800 วัดเพื่อที่จะ วางแผนนะครับเพราะว่าเพื่ออะไรในพื้นที่เนี่ย น้อยมากแทบจะไม่มีเลยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น ผู้ครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด kalasin ครับขอบคุณนะครับตัวอย่าง นะครับขอเป็นตัวแทน ขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดและท่านเครื่องใช้สอยจำเป็น100ชุดหน้ากากอนามัย เจ้าคณะอำเภอหนองกุงศรีฝ่ายธรรมยุทธ์ครับนายลิชาชาลีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเครือ ครับ ขวด ชุดของใช้ส่วนตัว gift set 123 ชุดนม10 ก้อนกระดาษทิชชู่144 ม้วนสบู่10 โหลตะกร้าของวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี เป็น picnic center นะครับ <laughs> ครับ ต่อไปเปิดเพิ่มสาขา
สวัสดีค่ะ
การแพทย์นะท่านผอ.
หุ่นยนต์วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี
แพทยศาสตร์บัณฑิตโลดอยู่นี่นะครับ ลงรามิตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด kalasin นะครับมอบเงินหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ทางการแพทย์นะครับต่อไปนี้ใครมาอยู่ลงโดยก็มีท่านสจนะครับ ท่านสจเขตหนึ่งจังหวัด ครับ เอา ลำดับต่อไปครับพันเอกพงศักดิ์วิรศิริ ได้มอบเงินสนับสนุนนะครับจำนวน 37,200 บาทขออนุญาตเรียนเชิญเป็นลำดับต่อไปนะขาว 1,000 แคปซูล นะครับขออนุญาตเรียนเชิญลำดับต่อไปเลยนะครับ แทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด kalasin สาขาหนองกุงศรีจำนวนเงิน 3,760 บาท ลำดับต่อไปชาวตำบลหนองหินครับ ต่อไปนายจำลองกุลชลงค์ ลำดับต่อไปครับ นาง คุณยังยงรัตน์นะครับชัยศิวามงคลนะครับนายท่าน ขอบคุณนะครับท่าน ที่สนับสนุนแมสนะครับจากท่านยังยงรัตน์นะครับชัยศิวามงคล ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด kalasin สำหรับหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่มาวันนี้ก็มีการนมัสการขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพัทรปัญโยภาส เจ้าคณะตำบลหลวงพ่อมันสมองมันบ่ละเอียด คุณเฉลิมขวัญที่นอน30พระครูพัทรปัญโยภาสพระครูสุธีวรสารนะครับแล้วก็รองเจ้าคณะอำเภอหนองกุงศรีท่านพระครูพระสอนธรรม เจ้าคณะตำบลหนองใหญ่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระ ท้องถิ่นอำเภอหนองกุงศรี ท่านพันตรีภูติแทบพลนะครับที่เดินทางมาวันนี้ท่านสุนทรม่วงคำหมื่น กรุงศรีท่านสุรพงษ์ภูทองคำท่านสมศักดิ์สายแสงนะครับ นายกตำบลหนองหิน
สนามสองมีห้องแอร์นะพี่ถึง
เป็นการสาธิตนะครับในการ ใช้โปรแกรมนะครับ ช่วยเหลือของ แพทย์พยาบาลทุกท่านนะครับอำนวยความสะดวกให้ ในการส่งมอบเวชภัณฑ์หรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะครับ นะครับต่างๆได้เลยนะควบคุมจะอยู่ที่100 เมตรนะครับ100 เมตรครับถึงตรงนั้นเลยครับถึงสุดเตียงเลยครับ ครับใช่ครับไม่ใช้คนเข้ามาครับ เตียง10 เตียง10นายอาคมรับยาด้วยเลยครับ <laughs> กรุณารับยาด้วยค่ะ ครับ ขอบคุณครับ
วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีของพวกผมนะครับก็ทำเป็นได้มอบพื้นที่โรง หอประชุมนะครับเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 24 ของจังหวัด kalasin และเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 ของอำเภอหนองกุงศรีนะครับสิ่งที่เรานอกจากมอบพื้นที่ในการไว้ดูแลพี่น้องแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับด้วยคุณหมอพยาบาลที่เป็นผู้ มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ป่วยนะครับโควิดดังนั้นถ้าคุณหมอ ป่วยหรือติดเชื้อโควิด ก็จะยิ่งเลวร้ายไปใหญ่นะครับดังนั้นสำคัญที่สุดคือเราต้อง save บุคลากรทางการแพทย์ประการแรกคือต้อง save บุคลากรทางการแพทย์นะครับให้มีความปลอดภัยดังนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้ก็ คิดและพัฒนาขึ้นมาก็คือใช้ในการส่ง
เวชภัณฑ์ยา
อุปกรณ์เวชภัณฑ์ยาอาหารและเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวัดความดันการเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับคนไข้คุณหมอไม่ต้องเข้ามาในพื้นที่ข้างใน นะครับสามารถที่จะสั่งการด้วยแอปพลิเคชันนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะครับใช้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับมีระบบกล้อง
อืม
มองเห็นนะครับมีเสียงพูดมีอะไรต่างๆสามารถที่จะตอบโต้กับผู้ป่วยได้นะครับดังนั้น หุ่นยนต์ NKS Robot นะครับของวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีเราใช้ชื่อว่า Quarantine Delivery Robot นะครับ
อืม
เป็นต้นแบบที่ตั้งใจทำขึ้นมามอบให้กับโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
กี่คันคะ
นะครับตอนนี้เพิ่งทำได้
อืม
หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะทำเพิ่มอีก
ค่ะ
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่หลายท่านกำลังสนใจว่าเราจะทำ มอบให้ในทุกโรงพยาบาลสนามในจังหวัด kalasin นะครับก็
ระยะการเดินทางของหุ่นกว้างแค่ไหนคะอาจารย์
100 เมตรครับ
100 เมตร
100 เมตรในการใช้ Wi-Fi ในการเคลื่อนที่นะครับ
สั่งผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับผ่านมือถือครับเพราะว่าทำไมเราไม่ใช้จอยเพราะว่า ความไม่ปลอดภัย แต่หมอคนนี้มาจับคนนี้มาจับเนี่ยไม่ได้ดังนั้นเราจะใช้โทรศัพท์มือถือสั่งการของคนนั้นที่ทำหน้าที่ดังนั้นทุกท่านต้องบุคลากรทางการแพทย์ต้องโหลดแอป นะครับเหมือนกับไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับถ้าใครใช้ LINE เป็นใช้ Facebook เป็นก็สามารถที่จะสั่งการหุ่นยนต์ตัวนี้ในการ เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกในจุดที่ต้องการได้
เราพูดผ่านไมโครโฟน
นะครับ ใช่ครับไมโครโฟนนี้เรา เอามาสำรองไว้ในการที่จะสื่อสารอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่ากำลังไปให้
ค่ะ ค่ะให้คนรับยา
มาละเอียดแต่ตัวหุ่นยนต์ก็พูดได้ของเขานะครับ
อืม
พูดได้ในการที่จะสื่อสารนะครับว่าต้องทำอะไร
น้ำหนักสิ่งของล่ะคะ
นะครับ น้ำหนักสิ่งของตอนนี้ไม่มีปัญหาผมว่า50 กิโลนี่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับน้ำเป็นแพ็คอะไรก็ได้หมดนะครับแข็งแรง
ค่ะเราเชื่อว่าหุ่นยนต์นี้มันจะมีพัฒนาการต่อเนื่องยังไงต่อไปคะ
นะครับ ในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้แต่ถ้ากรณีที่ผู้ป่วย ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดังนั้นเราต้องทำ เขาเรียกว่าเส้นทางของการเดินของหุ่นยนต์
อืม
มีความชัดเจนว่าเตียง1เตียง2เตียง3สามารถเข้าไปใกล้ชิดตรงนี้ได้เลยนะครับโดยสั่งการผ่าน
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันนะครับสั่งการได้แล้วคิดว่า จะทำตรงนี้ต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ค่ะ ผอเปิดเสียงหุ่นยนต์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอาสาธิตโชว์
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ฟังนะครับ
หุ่นยนต์วิทยารับใช้ค่ะ ขอให้ฉันกรุณารับของด้วยค่ะ
ลองเคลื่อนด้วยนะเธอนะ
ขอบคุณค่ะ
ลองเคลื่อน
กรุณารับของ ขอบคุณค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะ
ด้วย
เฮ็ดจะได้ก็คือดอกไฟเข้าเด้อ
นี่เลยนะครับท่านใดยังไม่ได้ทานเอาเลยครับเจ้าหน้าที่ก็ได้
ยังเอาอันนี้มาแล้วก็ถือผ้ากล่องไป
เอาเลยเนี่ย ถ้าว่าอยากถือเนี่ย
เช็ดเข้ามาหน่อย
เช็ดเข้ามาหน่อยครับ
ครับ
รูปได้อยู่ใช่ไหมคะจำเป็นต้องตรงกลางไหมคะ